สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือ Beginner Investor EP ที่ 10 นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็น Q&A นะครับคำถามนะครับก็คือบอกว่าหุ้นจีนเนี่ยมีทั้ง A share H share นะครับหุ้นเหล่านี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็ เล่าเปรียบเทียบให้ฟังแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของดัชนีหุ้นจีนนะครับประเภทต่างๆนะครับ คือถ้าตลาดที่ เป็น Exchange ที่อยู่ในจีนนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 2 แห่งก็คือเซี่ยงไฮ้กับเซินเจิ้นนะครับ ซึ่งหุ้น A share เนี่ยคือเป็นหุ้นที่ธุรกิจตัวธุรกิจเองนะครับอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่นะครับแล้วก็มีเทรดทั้งในตลาดเซี่ยงไฮ้แล้วก็เซินเจิ้นด้วยนะครับ ซึ่งสกุลเงินที่เขาจะเทรดกันเนี่ยคือจะเป็นสกุลเงินหยวนนะครับสำหรับหุ้นที่เป็น A share นะครับถ้าแรกเริ่มเลยเนี่ยก็คืออนุญาตให้สำหรับนักลงทุนของจีนเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรายย่อยหรือนิติบุคคลที่เป็นจีนก็คือถ้าบ้านเราก็เหมือนกับรายย่อยอย่างพวกเรา แล้วก็บัญชีบลบัญชีป๊อปเทรดบัญชีสถาบันอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นสัญชาติจีนนะก็สามารถที่จะเทรดได้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือเหมือนกับมีการขยับนะครับให้เปิดกว้างขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะครับก็คืออนุญาตให้นักลงทุนต่างชาติสถาบันนะครับที่เป็นเขาเรียกว่า QFII นะครับก็คือเป็นนักลงทุนสถาบันที่เป็น Qualified Investor เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเทรดได้ด้วยนะครับแต่ก็ต้องเป็นสกุลเงินหยวนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นักลงทุนรายย่อยที่มีใบอนุญาตเนี่ยก็สามารถที่จะเทรดหุ้น A share ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วคือถ้าอย่างเป็นพวกเราเนี่ยถ้าจะไปลงทุนนะก็อาจจะค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่าในเรื่องของใบอนุญาตตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องขอยังไงด้วยนะครับแต่ว่ากลุ่มหุ้น A share เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่มี Market Cap เนี่ยขนาดใหญ่สุดนะครับคราวนี้เนี่ยน่าจะเป็น สืบเนื่องจากการที่หุ้น A share เนี่ยก็น่าจะมีคนสนใจเยอะนะครับที่เป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับ แล้วอยากจะเทรดเนี่ยแต่ว่าเขาแรกๆเขาไม่ได้อนุญาตให้เทรดใช่ไหมครับก็เลยมีสร้างหุ้นอีกคลาสหนึ่งขึ้นมานะครับเป็น B share นะครับซึ่งลักษณะก็จะคล้ายๆกันกับ A share เลยนะครับแต่ว่าจะมีการเทรดเป็นสกุลต่างชาตินะครับก็คือจะมี US เป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับในตลาดเซี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็จะเป็นดอลลาร์ฮ่องกงนะครับสำหรับตลาดเซินเจิ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเปิดให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเทรดได้แต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นจำนวนที่น้อยนะครับไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ซึ่งถ้าใครที่ลงทุนในกองทุนจีนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินเลยว่ามันมีหุ้น B share อยู่ด้วยนะครับ อีกกลุ่มถัดมานะครับที่เป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมมากพอสมควรเลยเช่นกันนะครับก็คือกลุ่ม H share นะครับ H เนี่ยก็คือมาจากฮ่องกงนั่นเองนะเป็น ธุรกิจที่ทำอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่นะครับแต่ว่าเอาตัวมาจดทะเบียนอยู่ในตลาดฮ่องกงนะครับก็จะมีการซื้อขายกันเป็นฮ่องกงดอลลาร์นะครับแล้วก็ต่างชาติเนี่ยก็จะเข้ามาเทรดตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อีกเหตุหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่ตลาดฮ่องกงเนี่ยมันค่อนข้างจะเสรีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มีนักลงทุนต่างชาติอยู่เยอะนะครับเพราะนั้นอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต่างชาติที่เทรดอยู่ในตลาดฮ่องกงอยู่แล้วเนี่ยก็จะเรียกว่ามีโอกาสในการที่จะมาเทรดหุ้น H-share เนี่ยได้มากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสอีกอย่างหนึ่งในการเพิ่มสภาพคล่องนะครับทำให้มีหุ้นหลายๆบริษัทเนี่ยก็มาจดอยู่ใน H-share อย่างนี้นะครับอย่างเช่น Tencent เนี่ยไม่มีอยู่ในตลาดอเมริกานะครับแต่มีอยู่ที่ฮ่องกงเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีหุ้นบางหุ้นนะครับที่จดทะเบียนทั้งใน2ตลาดเลยก็คืออยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็มาจดอยู่ในฮ่องกงด้วยอีกเช่นกันนะครับ คราวนี้นะครับก็แถมท้ายนะครับ ยังไม่ท้ายสิยังแถมให้อีกนะครับยังมีคลาสอื่นๆอีกนะครับก็คือจะมี Red Chip นะครับก็จะเป็นบริษัทที่ไปทำธุรกิจอยู่ข้างนอกจีนนะครับจดทะเบียนอยู่ในตลาดฮ่องกงนะครับเทรดเป็นฮ่องกงนะครับแล้วก็เนื่องจากเทรดอยู่ในฮ่องกงนักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าความที่ชื่อ Red Chip เนี่ยนะครับมันมาจากคำว่า Red Flag นะครับก็คือธงชาติสีแดงนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นธงชาติของจีนเนาะนะครับเพราะนั้นหุ้น Red Chip เนี่ยนะครับจะเป็นหุ้นที่รัฐบาลจีนเนี่ยถือหุ้นอยู่ด้วยนะครับซึ่งก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นบริษัทขนาดใหญ่หรือ เสมอไปนะก็คือเป็นขนาดเล็กหรือขนาดกลางก็ได้นะครับครั้งแรกที่ได้ยินหุ้น Red Chip เนี่ยตอนแรกก็นึกว่ามันเกี่ยวกับพวกหุ้น Blue Chip หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะครับคนละเรื่องกันนะครับก็คือเป็น แต่ว่าจริงๆไอเดียน่าจะคล้ายๆกันนะครับเพราะว่า Red มันก็มาจากธงชาติของจีนนะครับก็เลยนอกจากคอนเซปต์ของ Red Chip แล้วนะครับก็จะมีหุ้น P Chip ด้วยนะครับ P Chip เนี่ย P เนี่ยย่อมาจากคำว่า private นะครับคอนเซปต์จะเป็นแบบเดียวกันกับหุ้น Red Chip เลยนะครับคือตัวบริษัทเนี่ยจะไปทำธุรกิจอยู่ข้างนอกจีนแต่ว่าเป็นบริษัทสัญชาติจีนนั่นแหละนะครับแล้วก็จดทะเบียนอยู่ในฮ่องกงนะครับแต่ว่ากลุ่ม P Chip เนี่ยจะไม่มีรัฐบาลจีนมาถือหุ้นนะครับก็มันเป็นหุ้น private นะครับ P มาจาก private นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเอกชนที่ถือกันอยู่เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่แถมท้ายนะครับนั่นก็คือ US ADR นะครับ ADR นี้ก็มาจาก American Depository Receipt นะครับคือจะมีสถาบันนะครับสถาบันการเงินนะครับสถาบันการลงทุนของทางอเมริกาเนี่ยเข้ามาถือหุ้นนะครับอยู่ในจำนวนหนึ่งแล้วก็เอาหุ้นเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาเทรดในตลาดนะครับซึ่งธุรกิจเนี่ยก็สามารถอยู่ได้ทั้งในและนอกจีนนะครับแล้วก็ตลาดที่เขาเอาไปจดเนี่ยก็คือจะไปอยู่ที่ NASDAQ นะครับลักษณะอันนี้จะคล้ายๆกันกับถ้าในบ้านเรานะเราก็จะมีบริษัทไทย NVDR นะครับที่เข้าไปถือหุ้นของบริษัทต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้ามาซื้อขายหุ้นได้มากขึ้นนะครับถ้าในกรณีที่แบบว่าเผื่อว่าคือมันจะมีข้อจำกัดอยู่ใช่ไหมว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยไม่สามารถที่จะถือหุ้นได้เกินเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับก็ว่าไป คราวนี้เนี่ยคือบางทีเนี่ยจำนวนหุ้นเนี่ยมันมีไม่มากพอนะครับที่จะให้นักลงทุนต่างชาติเขาลงทุนได้ ถ้าเขาอยากจะซื้อเพิ่มเขาอยากจะลงทุนเพิ่มเขาก็สามารถลงทุนในไทย NVDR พวกนี้ได้นะครับไอตัว USADR เนี่ยอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันแบบ 100% นะแต่ว่าก็คือ เป็นหุ้นจีนที่ไปจดอยู่ใน NASDAQ นะครับต่างชาติก็เทรดได้เทรดเป็นสกุล USD นะครับแล้วก็อันนี้โดยความเห็นส่วนตัวนะครับก็เห็นว่ามันก็เป็นที่นิยมของชาวต่างชาตินะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าตลาดอเมริกาเนี่ยก็คือเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับน่าจะคือข้างในนั้นนะมันก็มีทั้งคนสัญชาติอเมริกันนะครับเป็นนักลงทุนที่เป็นอเมริกันกับนักลงทุนต่างชาตินะครับอย่างตัวผมเองก็คือไปลงทุนในอเมริกาด้วยเหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่เข้าไปเทรดเยอะปริมาณมันก็เลยมากนะครับก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติมากกว่าที่เขาจะเข้าไป ทำในไปซื้อขายหุ้น A share โดยตรงนะครับแต่ว่าในอนาคตข้างหน้านะครับหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยทางการจีนนะครับก็เพิ่งออกข่าวมานะว่าเอ้ยถ้าใครจะไปจดทะเบียนในตลาดอเมริกานะต้องมาขออนุญาตก่อนนะครับซึ่งมันจะไม่ได้ผ่อนปรนได้เหมือนกับแต่ก่อนแล้วนะครับด้วยเหตุผลนะ ที่เขาบอกตอนนี้ก็คือ ข้อมูลของธุรกิจของจีนเนี่ยเขาไม่อยากให้รั่วไหลออกไปที่อื่นนะครับเขาไม่อยากให้ข้อมูลลูกค้านะครับที่เป็นคนจีนเนี่ยไปอยู่ในมือของชาวต่างชาตินะครับไม่ว่าคุณจะเป็นชาติอะไรนะครับแต่อันนี้ความเห็นส่วนตัวคิดว่าเขาน่าจะเป็นกังวลเรื่องชาติอเมริกันเนี่ยมากที่สุดนะครับก็เลยมีตรงนี้เป็น concern นะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าจะไปจดในอเมริกานะ คุณก็อาจจะต้องแยก business entity ออกไปเลยนะครับคือเอาลูกค้าที่เป็นจีนเนี่ยอยู่ในจีนเท่านั้นนะครับข้อมูลลูกค้าที่เป็นฝั่งต่างชาตินะครับก็สามารถที่จะแยกก้อนนั้นเนี่ยไปจดทะเบียนอยู่ในอเมริกาได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับผมยังไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งก็คิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือคล้ายๆกันกับ Yum Restaurant ซึ่งเป็นเจ้าของ KFC นั่นแหละนะครับเข้าไปจดในจีนเนี่ยก็คือจะเป็น Yum China อันนั้นก็คือเหมือนกับเขาแยกอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมาแต่จริงๆคือทำธุรกิจเดียวกันนะครับแล้วก็จดทะเบียนเสมือนว่าเป็นคนละบริษัทกันเลยอะนะครับแต่ว่ามันจริงๆมันก็คือบริษัทเดียวกันนะฮะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่รูปแบบมันน่าจะคล้ายๆอย่างนี้เนาะก็คือแยกเป็นบริษัทขึ้นมาอีกก้อนหนึ่งเลยนะครับที่ไปอยู่ในจีนนะครับ แถมท้ายอีกนิดนึงนะฮะจริงๆนอกเหนือจากประเภทดัชนีต่างๆที่ผมพูดถึงตรงนี้นะครับก็ยังมีที่จดทะเบียนในสิงคโปร์นะครับในลอนดอนก็ยังมีนะครับแล้วถามว่านักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเรานะเราสามารถลงทุนในอะไรได้บ้างเฮ้ยถ้าอยากลงทุนในหุ้น A share ทำยังไงนะครับก็จะมีกองทุนนะครับที่ลงทุนในหุ้น A share นะครับก็คือจะอยู่ในจีนล้วนนะครับหรือถ้าใครอยากจะลงทุนในจีนฮ่องกงไต้หวันด้วยนะครับก็จะมีกองที่ลงทุนในประเภทเรียกว่า Greater China นะก็คือมี มีเป็นจีน3แผ่นดินนะฮะประมาณนี้แล้วถ้าใครที่อยากจะลงทุนในทุกๆตลาดเลยนะครับก็สามารถเลือกกองทุนที่เป็นจีนแบบ all China อะไรพวกนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นทางที่ง่ายที่สุดนะแต่ถ้าซับซ้อนขึ้นมาอีกหน่อยนะครับใครอยากจะลงทุน ETF ที่ลงทุนในจีนตรงๆนะครับก็สามารถที่จะลงทุนได้นะครับก็อันนี้ผมเห็นมีบริการที่จิตะเวลนะครับสามารถที่จะไปติดต่อลองสอบถามรายละเอียดดูได้นะครับหรือถ้าใครอยากจะลงทุนในตัวหุ้นรายตัวเองตรงๆนะครับอันนี้ก็ต้องไปเปิดบัญชีในต่างประเทศนะครับหรือจะเป็นบัญชี offshore ก็ได้นะครับบัญชี offshore เนี่ยก็สามารถที่จะลงทุนในฝั่งฮ่องกงได้นะครับเราก็จะสามารถซื้อหุ้น H-share ได้นะครับประมาณนี้นะส่วนถ้าใครอยากเทรดในอเมริกาก็ต้องไป ที่จริงแล้วบัญชี offshore สามารถที่จะเทรดได้นะครับก็สามารถซื้อหุ้นในอเมริกาได้ด้วยเหมือนกันนะครับโอเคอันนี้ก็เป็น หุ้นจีนประเภทต่างๆนะครับตอบแบบยาวเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะส่งคำถามนะครับหรืออยากจะเรียนรู้อะไรกันเพิ่มเติมนะฮะสามารถที่จะสแกน QR ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้นะครับหรือทักเข้ามาที่ Line Official นะครับเครื่องหมาย @KellyVIcoach นะครับแล้วก็ลองดูคลาสอื่นๆที่อยากจะเรียนก็ได้นะครับเวิร์กช็อปหาหุ้น10เด้งรอบหน้านะครับจะมีวัน ที่12สิงหานะครับเป็นวันหยุดนะครับก็ มาเรียนรู้กันได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครที่ดูทาง YouTube นะครับก็อย่าลืม Subscribe นะครับแล้วกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งนะครับสำหรับใครที่ดูในช่องทางอื่นๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Follow ด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีฮะ